เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนปีที่แล้วนะครับ ข่าวสามมิติได้ไปตรวจสอบสภาพข้าวที่ถูกทิ้งไว้ที่โกดังของโรงสีข้าวเก่าแห่งหนึ่งที่พิจิตร ปรากฏว่าเป็นข้าวในโครงการรับจำนำเมื่อปี สี่แปดทับสี่เก้า ที่อยู่ในความดูแลขององค์การคลังสินค้านะครับ โดยมีปริมาณไม่น้อยกว่า ห้าถึงหกพัน ตัน เป็นข้าวที่ผ่านการสีแปรแล้วทั้งหมด มีทั้งข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวหอมมะลิ และก็ปลายข้าวมูลค่าไม่น่าจะต่ำกว่าร้อยล้านบาทนะครับ ต่อมาผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าก็ชี้แจงกับข่าวสามมิติว่ามีข้าวในโครงการรับจำนำที่เสียหายในลักษณะเดียวกันกับที่พบที่พิจิตรอยู่ทั่วประเทศประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ตัน เป็นข้าวในโครงการรับจำนำก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทั้งหมดนะครับ ส่วนหนึ่งก็เสียหายเพราะว่าถูกน้ำท่วมเมื่อปี ห้าสี่ บางส่วนก็มีปัญหาว่าโรงสีนำข้าวไปขายแล้วนำข้าวมาส่งมอบไม่ตรงกับที่รับจำนำไป บางส่วนก็อยู่ระหว่างการฟ้องดำเนินคดี เช่นเดียวกับที่พิจิตรนะครับ วันนี้คุณจตุรงค์สุขเอียดก็กลับไปดูข้าวที่โกดังที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ พบว่าแม้ว่าจะมีการขายทอดตลาดให้โรงสีไปแล้ว ก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆ ปัญหามีทั้งข้าวขาดบัญชีอีกเกือบพันตัน จึงไม่มีใครกล้าขนย้าย เกรงว่าจะต้องรับผิดชอบ ติดตามรายละเอียดกับคุณจตุรงค์สุขเอียดครับ
แม้ว่าได้มีเอกชนรายหนึ่งได้เข้ามาซื้อโรงสีแห่งนี้จากเจ้าของเก่าที่ถูกฟ้องให้เป็นบุคคลล้มละลายไปแล้วเมื่อหลายเดือนก่อนและได้เข้ามาปรับปรุงพื้นที่สร้างโกดังข้าวขึ้นมาใหม่ทั้งหมดแต่กลับยังไม่สามารถรื้อถอนโกดังข้าวที่เห็นอยู่นี้ออกไปได้เพราะเกรงจะมีปัญหาว่าทำให้ข้าวของทางราชการได้รับความเสียหาย ก่อนหน้านี้อกสจังหวัดพิจิตรชี้แจงว่าข้าวทั้งหมดที่เห็นเป็นข้าวในโครงการรับจำนำข้าวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จริงโดยแยกเป็นข้าวขาวความชื้น ห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สามล้านหกแสนกิโลกรัม ข้าวหอมจังหวัดหรือข้าวหอมมะลิจำนวนกว่า ห้าล้านกิโลกรัม ไม่รวมปลายข้าวที่ได้จากการสีแปรอีกหลายร้อยตันแต่ทั้งหมดไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกไปได้เนื่องจากพบว่ามีข้าวขาดบัญชีอีกกว่า แปดร้อย ตันและข้าวไม่ตรงกับที่โรงสีเคยรับจำนำไว้ทั้งหมด ภาพที่เห็นนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของความล้มเหลวในโครงการรับจำนำข้าวครับข้าวทั้งหมดที่เห็นนี้เป็นตัวอย่างของการร่วมกันทุจริตระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐและโรงสีที่เกี่ยวข้องครับ ก่อนหน้านี้ที่นี่คือโรงสีของบริษัทพิจิตรพันธ์ สองพันสาม จำกัดซึ่งเป็นหนึ่งในโรงสีที่รับจำนำข้าวในโครงการของรัฐบาลและที่นี่ยังเคยเป็นตลาดกลางข้าวของจังหวัดพิจิตรด้วยแต่ปรากฏภายหลังว่าทางโรงสีประสบปัญหาทางการเงินพบว่าได้นำข้าวที่รับจำนำไว้ไปขายและนำข้าวนอกโครงการมาสวมแทนเมื่อทางอกสจังหวัดเห็นว่าไม่ตรงกับที่รับจำนำไปจึงไม่มีใครกล้ารับมอบและเพื่อเห็นว่าข้าวที่มีอยู่นี้เป็นข้าวประเภทใดมีสภาพเป็นอย่างไรบ้างเราจึงนำเหล็กที่เป็นอุปกรณ์ฉ่ำข้าวของโรงสีแห่งนี้มาสุ่มตรวจดูในแต่ละกระสอบที่บรรจุข้าวไว้ประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อกระสอบซึ่งพบว่าในกระสอบสีขาวส่วนใหญ่จะเป็นปลายข้าวส่วนสีฟ้าและสีเขียวจะเป็นข้าวขาวและข้าวหอมมะลิส่วนกระสอบที่อยู่ด้านในสุดพบว่ามีข้าวไม่เต็มกระสอบและทุกกระสอบจะเปรอะไปด้วยมูลของนกพิราบ ขณะที่เรากำลังสำรวจกองข้าวอยู่นั้นก็ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ของอกสจังหวัดนายหนึ่งเดินทางเข้ามาเขาอธิบายว่าได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้มาคอยดูทีมข่าวของเราและห้ามให้สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่นายนี้อธิบายว่าขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการเปิดให้มีการประมูลรอบใหม่หลังจากผู้ประมูลรายเก่าก่อนหน้านี้ได้ยกเลิกการประมูลไปเพราะข้าวที่ประมูลไปไม่ตรงกับที่แจ้งไว้ในบัญชีของกลางและเพื่อเห็นว่าโครงการรับจำนำข้าวในปีเดียวกันได้เอื้อประโยชน์ให้กับชาวนาจริงหรือไม่เราจึงนำผลการวิจัยของนักวิชาการเช่นจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศ Thai หรือ ที ดี อาร์ ไอ และสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าซึ่งมีผลใกล้เคียงกันออกมาก็พบว่าเฉพาะโครงการรับจำนำข้าวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ชาวนาจะได้รับประโยชน์จากงบประมาณที่ใช้ไปเพียงร้อยละสามสิบเจ็ดเท่านั้นที่เหลืออยู่ที่โรงสีโกดังผู้สำรวจคุณภาพข้าวค่าบริหารจัดการค่าสูญเสียที่เกิดจากการสีข้าวและค่าเสื่อมคุณภาพรวมถึงผู้ส่งออกข้าวหมายถึงชาวนาจะได้รับผลประโยชน์เพียงหนึ่งในสามของงบประมาณเท่านั้นเพื่อเห็นว่าหากมีการประมูลจริงข้าวในโกดังที่เห็นนี้จะกอบกู้ความเสียหายกลับมาได้บ้างหรือไม่เราจึงลองเจาะออกข้าวกระสอบที่ดูว่าน่าจะมีเมล็ดที่สมบูรณ์ที่สุดมาแล้วนำไปหุงในครัวของคนเฝ้าโกดังเมื่อล้างจะเห็นผงแป้งแต่เมื่อข้าวเริ่มละอุจะเห็นเป็นเมล็ดเริ่มใสขึ้นจึงมีความหวังว่าน่าจะพอนำไปรับประทานได้แต่เมื่อใกล้สุกกลิ่นอับชื้นก็รุนแรงขึ้นประมาณ สิบห้า นาทีต่อมาข้าวที่ทดลองหุงนี้ก็สุกขึ้นหม้อเจ้าหน้าที่อกสที่ดูอยู่ด้วยยืนยันว่าข้าวหมดอายุเกินกว่า สอง ปีแล้วจึงเริ่มเสื่อมคุณภาพข้าวทั้งหมดในโกดังนี้จึงอาจไม่มีราคาจนเมื่อเราลองชิมดูก็ปรากฏว่ามีรสชาติคล้ายแป้งเน่าแต่ยังอาจพอไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้จตุรงค์สุขเอียดข่าวสามมิติรายงาน
ครับพักสักครู่นะครับ